หนุ่มต่างชาติถูกเพื่อนร่วมชาติที่หลอนยาใช้อาวุธทำร้ายบาดเจ็บ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นริมถนนสายสามพัทยา เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งปฐมพยาบาลก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาล ขณะที่ผู้ก่อเหตุพยายามตีเนียน เดินลงจากที่พักราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อตำรวจควบคุมตัวกลับแสดงอาการเลอะเลือนผู้จาวกไปวนมา เบื้องต้นยังไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์ชัดเจน มีเพียงผู้บาดเจ็บระบุว่าคู่กรณีพยายามเข้าหาหญิงของตน แต่ยังไม่มีผู้ใดยืนยันข้อเท็จจริง ตำรวจจึงควบคุมตัวสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา เพื่อหาคนร้ายตัวจริงและดำเนินคดีตามกฎหมาย ไฟไหม้คอนโดใจกลางพัทยา นักท่องเที่ยวหนีตายอลหม่าน เพลิงไหม้คอนโดย่านซอยกอไผ่กลางดึก นักท่องเที่ยวแตกตื่นวิ่งหนีตาย พบต้นเพลิงมาจากเตาแก๊สในห้องพักชั้นสาม เจ้าหน้าที่กู้ภัยและดับเพลิงเร่งเข้าระงับเหตุ ใช้ถังสารเคมีฉีดสกัดเพลิงควบคุมสถานการณ์ได้ในเวลาไม่นาน ด้านผู้เห็นเหตุการณ์เผย เห็นควันพวยพุ่งมาจากหน้าต่างระเบียงก่อนที่จะแจ้งให้เจ้าหน้าที่อพยพคนออกจากตัวอาคาร โชคดีไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ